ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับช่อง Mommy Tee News นะคะ ติดตามช่องนี้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่นำมาเสนอกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะมาเตือนกันนะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับลงทะเบียนม สามสิบสาม เรารักกันสำหรับกลุ่มประกันสังคมนะคะ ซึ่งเขาจะปิดลงทะเบียนนะคะ อดรับเงิน สี่พัน เลยนะ ในวันที่ เจ็ด มีนาคม หกสี่ นี้แล้ว เดี๋ยวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะคะติดตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยาโควิด สิบเก้า กลุ่มผู้ประกันตนม สามสิบสาม นะคะ กรอบวงเงิน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพจำนวนทั้งสิ้นกว่า เก้า ล้านคนนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม คือลงเรื่อยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นมานะคะ และจะสิ้นสุดการลงทะเบียนในวันที่ เจ็ด มีนาคม หกสี่ ที่จะถึงนี้ โดยงวดแรกนะคะ รับเงินจำนวน สี่พัน บาท แล้วก็จะแบ่งจ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายน หกสี่ นะคะ ล่าสุดนะคะ นายทศพลกฤษวงศ์วิมานนะคะ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ก็เผยถึงการดำเนินงานโครงการม สามสิบสาม เรารักกันว่าผู้ประกันตนม สามสิบสาม นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ม สามสิบสาม เรารักกัน เพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือเยียวยาค่าครองชีพจากรัฐบาลคนละ สี่พัน นะคะ ซึ่งก็มีการทยอยนะคะลงทะเบียนกันเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ท่านจึงขอย้ำผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียน ให้รีบลงทะเบียนในโครงการม สามสิบสาม เรารักกันผ่านทางโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ของผู้ประกันตนเท่านั้นภายในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มีนาคม หกสี่ นี้นะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนไม่ผ่านก็สามารถขอทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม หกสี่ นะคะ ผู้ประกันตนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะคะ หรือประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาที่ท่านสะดวก หรืออาจจะโทรสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ อ้าวละยังไงก็ใกล้จะถึงปิดลงทะเบียนม สามสิบสาม เรารักกันแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ประกันตนม สามสิบสาม ที่ลงทะเบียนโครงการแล้วนะคะ ก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ม สามสิบสาม เรารักกันได้เลยนะคะ เช็คได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ และกดยืนยันตัวตนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ เพื่อรอรับเงินเยียวยา โดยจะได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ หนึ่งพัน บาทไปจนครบ สี่พัน บาทเลย โดยวันที่หนึ่งจะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ครั้งที่สองเข้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ครั้งที่สามเข้าวันที่ ห้า เมษายน และครั้งที่สี่นะคะเข้าวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ค่ะนี่ก็คือมาเตือนกันนะคะสำหรับมสามเรารักกันนะคะโค้งสุดท้าย เจ็ด มีนาคมแล้วนะคะ ใครยังไม่ลงทะเบียนหรือว่าคนที่รู้จักยังไม่ลงทะเบียนก็ชักชวนกันรีบมาลงทะเบียนรักษาสิทธิ์ สี่พัน บาทกันนะจ๊ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ